มาแล้ว อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบสาม องศาสำหรับภูทับเบิกนะครับผม บริเวณที่เขามีแท่งๆแหลมๆนะครับวัดอุณหภูมิยินดีต้อนรับสู่ภูทับเบิก นี่ ใช่ไหม ดินแดนแสดินแดนแห่งความสุข โอ้โห กว่าจะครบ วันที่ เจ็ด เดือน สิบ สองพันยี่สิบ อ่าวันพุธ วันพุธ อุณหภูมิขณะนี้อยู่ที่ ตอนนี้บ่ายหนึ่งหกนาที โอ้โห ละเอียดยิบ และอุณหภูมิล่ะ เท่าไหร่ <laughs> ยี่สิบสาม องศา แม่ นี่คือวิวภูทับเบิกนะครับผม ลมแรง ลมพัวผ้าพัวผ้าเลย สวยจริง นี่ลมแรงมากดังปับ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 โอ้โหกล้องแทบกระเด็นลมแรงมาก นี่คือวิวทั้งหมดในแบบ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส แม่ สวยจริง ลมแรงมาก สวยมาก สุดยอดมากเฮ้ยมันมีทางขึ้นมาตั้งหลายทาง แต่ผมมาจากทาง ทางนู้น ทางอีกทางหนึ่ง ไม่ได้มาทางนั้นเลยนะที่ผมมา อืม มันมาได้หลายทางแน่ๆ วิวดีครับ วิวดี เยี่ยมไปเลย สวยมาก สูงนิดนึง สวยมาก สวยงาม น่าจะเป็นวิวที่ดีมากๆแล้วล่ะ ตรงนี้ ที่ผมมาน่าจะเป็นวิวที่จัดว่าเด็ดในมุมหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างสูงมากแล้ว น่าจะสูง และเห็นเมฆหมอกได้ดีมากๆ เยี่ยมไปเลย ประมาณนี้ อ่ะ ทีละคลิป ทีละคลิป